ไม่มีปลายทางก็อยากได้ พอมีปลายทางก็เรื่องมาก ให้ไปกดสั่งเองที่ Shopee หนูไม่มีแอปค่ะ หนูมีแต่ Lazada ช่วยลงที่ Lazada หน่อยได้ไหมคะ หนูไม่อยากโหลด Shopee อะค่ะ ก็เลยบอกว่าไม่ได้ค่ะ แม่ค้าสะดวกเป็น Shopee เนาะ งั้นไม่สั่งแล้วค่ะ แม่ค้าอะไรไม่ตามใจลูกค้าเลย ขอให้โดนลูกค้ายกเลิกบริการปลายทาง ว่าซ่าน มีความแช่งกูไปอีก ลูกค้าแบบนี้ฉันก็ไม่อยากรับนะคะ ขอผ่านนะคะ ผ่านที่แปลว่าผ่านไปซื้อที่อื่นเลยนะคะ ขอบคุณ พี่เหมยคะ หนูเก็บเงินครบแล้วค่ะ วันนี้หนูมาเปิดบิล 10 ก้อน น้องทักมาหนึ่งครั้ง สอบถามราคา แล้วบอกว่าอีก 2 อาทิตย์จะมาเปิดบิล แล้ววันนี้ก็มาเปิดจริงๆ ค่ะ น้องเปิดไปที่ 10 ก้อน พี่บอกเลยนะว่ากำไรกรุบมาก และยังสามารถสะสมทองได้ด้วย ครบ 99 ก้อนภายใน 2 เดือน พี่แจกทองฟรี ส่วนคนที่บอกไม่มีทุนขอขายฟรีก่อนได้ไหมคะ ว่าซ่าน บ่ได้เด้อค่ะ ดูน้องคนนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ส่วนออเดอร์นี้ก็จะเป็นขาตั้งมือถือนะคะ ราคาหลักสิบ ใช้ดีมาก เหมาะสำหรับแม่ค้ามือใหม่จ้า
ตอนนี้ก็คือสับสนไปหมดเลยนะคะ ว่าน้องคนนี้หายไปไหน น้องโอนตังมาให้พี่หมิวแล้ว แต่น้องไม่ยอมให้ที่อยู่พี่หมิวเลย น้องบอกว่าเสร็จแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ พี่หมิวบอกว่าเดี๋ยวกลับมาก่อน ให้ที่อยู่พี่ก่อนนะ ตัวเองกลับมาก่อน แล้วก็โทรไปประมาณสองสามสาย น้องก็ไม่ยอมรับสาย แล้วน้องก็หายไปเลยนะคะ คือตอนนี้พี่หมิวงงมากว่าจะแปะที่อยู่ใคร จะแปะชื่อใคร แล้วเมื่อเช้านี้ได้ทักหาน้องอีก น้องก็ยังไม่ตอบ ยังไม่อ่านอีก คือน้องหายไปไหนอะ น้องจะโอนตังค์ให้พี่แล้ว มาสั่งของแล้วไม่ให้ที่อยู่แบบนี้ไม่ได้นะ แล้วพี่จะแปะที่อยู่ใครอะ กลับมาก่อนได้ไหม มาคุยกันก่อนสิ รออยู่
มีใครยังขายได้วันละหนึ่งบ้านแบบเราไหม 2-3 วันออกที 4-5 วันออกที บางทีก็ 1 อาทิตย์ 1 เดือนออกครั้งก็ยังมีเลยทุกคน แต่เราก็ไม่เคยท้อเลยนะ ก็ขายมันไปเรื่อยๆอะ ถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่มีเงินยิงแอด แต่เราก็เน้นขายแบบสร้างตัวตน ใช้ให้คนเห็น สร้างความจริงใจให้กับลูกค้า สักวันจะมีคนเห็นความจริงใจของเราเอง ไม่หยุดทำ ยังไงก็ไม่หยุดได้ ยุคลุงตู่อะ สู้ๆ นะทุกคน
เมื่อไหร่เราถึงจะขายดีเหมือนคนอื่นนะ เมื่อไหร่เราจะได้ส่งของกองโตๆเหมือนคนอื่นบ้างนะ บางทีเราก็ต้องอดทนค่ะ บางทีเราก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมถึงจะถึงวันของเรา เราต้องทำทุกวันค่ะ และทุกวันที่เราทำเราต้องทำให้ดีที่สุดด้วยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลัง เชื่อเถอะค่ะว่าความสำเร็จจะอยู่ข้างคนที่อดทนแล้วก็ขยัน ไม่มีทางที่จะอยู่ข้างคนขี้เกียจแน่นอน
สวีเดตสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ก็คือมาเจอมุมแพ็คของใหม่ๆของเดือนนะคะ เนื่องจากจะมีแพลนย้ายบ้านและมีแพลนที่จะเปลี่ยนมุมขายของด้วย แต่ก็อดใจไม่ไหวนะคะ กับออเดอร์นี้นะคะ ตัวแทนก็มาเติมสต็อกนะคะ ลิปบาล์มเชอร์เบต 100 กระปุกนะคะ จุกๆไปเลย เราก็จัดเรียงเรียงเรียงไปนะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้นะคะ เดือนจะมีมุมขายของใหม่ แล้วก็จะปรับเปลี่ยนทั้งร้านเลย ก็รอติดตามได้เลยนะคะ เดือนจะมาทำลงช่องให้ทุกคนดูกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากเปิดบิลน้องบาล์มเชอร์เบตนะคะ เริ่มต้นที่ 10 กระปุก 290 บาทนั่นเองนะคะทุกคน แถมคละสีเองได้เลยนะคะ นี่นะคะของแถมนะคะ แต่ละชิ้นก็มูลค่า 10 บาทขึ้นนะคะทุกคน
มีเรื่องจะบอกนะ เพราะว่ารถด่วนขบวนสุดท้ายกำลังจะออกละ ถ้าเธอไม่รีบเธอก็ต้องรอต่อไปตลอดนะ มันคงอีกนานขบวนต่อไปเขาถึงจะจอดรับ ถ้าเธอคิดถึงเธอก็ต้องเดินตรงเข้ามากอดครับ แต่อย่าบอกนะว่าเธอชอบกัน หรือจริง ๆ แล้วเธอแค่อยากให้ฉันไปอ้อนจัง ไม่อยากเห็นเธอไปควงมัน ฉันจะรอตรงนี้รออยู่ที่สถานีดวงจันทร์
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กัลยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริง อันนี้นั่นเลี้ยวถึงได้ตามมาตื้อ
อ้ายสิขอดูแลเจ้าได้บ่ อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายขอมัดจำเอาไว้ก่อนแน่ได้บ่ อยากสิขอเจ้ามาเป็นคู่ครองอยากสิขอเจ้ามาส่วนคิงน้องลาเพียงสบตาโลกก็กลายเป็นสีชมพู เฮาสองครองคู่กันแนบแน่
มาแพ็คของให้ลูกค้าประจำกันค่ะ ความจริงเราไม่รับออเดอร์ที่ต้องแพ็คลง TikTok นะ แต่ว่าอันนี้คืออยากลง เพราะว่าลูกค้าน่ารักมาก สั่งกับเราเป็นรอบที่ 3 แล้ว ลูกค้าบอกว่าชอบของแถมมาก รอบที่แล้วคือแถมแน่นมาก ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนกันนะ